การสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ สู่สถานศึกษาแนวใหม่ นวัตกรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็มาจากความรู้ใช่ไหมครับสำหรับนวัตกรรมการเรียนรู้ ซึ่งจะใช้ในสถานศึกษาหรือระบบการศึกษาเนี่ย มันก็น่าจะเกิดจากความรู้ของคนในองค์กร ซึ่งในที่นี้ก็คือสถานศึกษานะครับ จึงเป็นที่มาของการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้สู่สถานศึกษาแนวใหม่ นั่นคือเราต้องเปลี่ยนสถานศึกษาเนี่ยให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ก็เป็นที่มาว่าองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อสร้างนวัตกรรมในสถานศึกษาเนี่ย มันหมายถึง คนในองค์กรนี้มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา พอเกิดความรู้ขึ้นก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวเนี่ยเราก็มุ่งเอาเป็นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดนวัตกรรมการเรียนรู้ ก็คือกระแสโลกาภิวัตน์ครับ โลกมันเปลี่ยนไปไวเนาะ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะครับ มีการปฏิรูปแล้วก็ปรับเปลี่ยนในโลกการทำงาน ซึ่งมันก็สอดคล้องกันไปหมดเลย อิทธิพลของลูกค้า อันนี้เราหมายถึงว่านวัตกรรมเนี่ยส่วนใหญ่มันถูกใช้อยู่ในโลกของธุรกิจใช่ไหมครับ ก็มีการพูดถึงอ้างอิงว่าการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับลูกค้า ในที่นี้อิทธิพลของลูกค้าก็คืออิทธิพลของผู้เรียนนะครับ ความรู้มันเปลี่ยนไปนะครับ ความต้องการของงานเปลี่ยนจากยุคอุตสาหกรรมมาสู่ยุคความรู้ ความสับสนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับ องค์ประกอบของมันนะครับ องค์ประกอบของมันแน่นอนครับต้องมีเรื่องการเรียนรู้นะครับ มีตัวผู้นำนะครับ มีสมาชิกในองค์กรเนาะ คนเหล่านี้ก็เป็น stakeholder มีการจัดการความรู้นะครับ มีตัวคน แล้วก็มีความรู้ แล้วก็ต้องมีการจัดการเข้ามานะครับ จัดการแล้วก็นำไปใช้นะครับ นี่คือองค์ประกอบขององค์กรแห่งการเรียนรู้ ทีนี้เราจะสร้างมันได้ยังไงครับ หัวใจของมันครับ หัวใจของการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ย ก็ต้องมีบุคคลที่รอบรู้นะครับ ก็คือพวกเราทั่วๆไปในองค์กรนี่แหละครับนะครับ อันต่อมาก็คือมีแผนความคิด mental model ซึ่งเราแต่ละคนก็มีครับว่า mental model ของเราแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง mental model ก็คือทัศนคติในการทำงานเนี่ยครับ กรอบแนวคิดในการทำงานของเรานี่เองนะครับ การมีวิสัยทัศน์ร่วม share vision นะครับ ก็คือเราเนี่ยก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนความรู้ มีการ share vision กันนะครับ วิสัยทัศน์ร่วม เรียนรู้กันเป็นทีมนะครับ ก็ไม่ได้แยกเดี่ยวเด็ดขาดนะครับ เป็นทีม learning นะครับ มีการคิดเชิงระบบ system thinking นั่นคือการมองเห็นภาพรวมนะครับ ขององค์รวมของสิ่งที่เกิดขึ้น หัวใจของการสร้างนวัตกรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ปีเตอร์เชงเก้นะครับ เป็นคนคิดขึ้นมา เขาก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทางด้าน องค์กรแห่งการเรียนรู้ก็ทำวิจัยเรื่องนี้เยอะทีเดียวนะครับ ผมเองก็เคยเรียนเรื่อง System Thinking ของปีเตอร์เชงเก้มาเหมือนกันครับ เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจสนุกมากๆ ก็วันหลังจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ฟังนะครับ ทีนี้เรื่องขององค์กรแห่งการเรียนรู้มันก็มีระดับของมันเนาะ มันก็มีตั้งแต่เป็นองค์กรเป็นกลุ่มย่อยเล็กลงมาเนาะเป็นบุคคลนะครับ แสดงว่าเราเองก็สามารถจัดการความรู้ได้นะครับ ส่วนตัวปัจเจกอย่างของเรานะครับ ขั้นตอนของมันล่ะครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนองค์กรของเราไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ย เราจะต้องทำยังไง ขั้นตอนก็คือว่าอย่างแรกเราต้องสำรวจองค์กรของเราก่อนครับว่ามี มีทรัพยากรบุคคล มีความรู้อะไรในแต่ละบุคคลบ้าง จะมาดูตรงเนี่ยครับระดับใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเรากำหนดเป้าหมายครับว่า แน่นอนเนาะเราเราจะทำมันไปเพื่ออะไร เราก็อาจจะต้องกำหนดเป้าหมาย เสร็จแล้วก็ follow ครับดำเนินตามแผนทำไปแล้วก็ต้องมีการประเมินนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนมาถึงลักษณะเราลองมององค์กรของเราหรือองค์กรทั่วๆไปก็ได้ครับว่า เขาเป็น องค์กรแห่งการเรียนรู้หรือไม่โดยใช้ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นตัวสังเกตนะครับ อย่างแรกเลยครับ เขามีโครงสร้างที่เหมาะสมไหม โครงสร้างที่เหมาะสมหมายถึงโครงสร้างที่มันไม่ซับซ้อนเกินไปที่มันไม่แบบรุงรังในการสั่งงานมีขั้นตอนหลายขั้นนะครับ มันทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนช้าเนาะไม่ยืดหยุ่นนะครับ มองดูโครงสร้างก่อนเลยครับ อันต่อมาคือเขามีวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ไหมนะครับ อันต่อมาก็คือว่าเขามีการ empower สมาชิกหรือเปล่า ให้คุณค่ากับสมาชิกไหมนะครับ สภาพแวดล้อมเขาเป็นยังไงนะครับ เขามีการสร้างสรรค์องค์ความรู้หรือเปล่า เขาใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ในองค์กรไหม เขาให้ความสำคัญอะไรระหว่างคุณภาพกับปริมาณ เขาเน้นเรื่องกลยุทธ์หรือเปล่า บรรยากาศที่มันสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้มีไหม องค์กรนั้นทำงานร่วมกันเป็นทีมหรือมีเครือข่ายหรือเปล่านะครับ สมาชิกมีการแชร์ vision นะครับ มีวิสัยทัศน์ร่วมกันหรือไม่ เหล่านี้ครับถ้ามีครบก็คือองค์กรนั้นเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้แน่นอน ปัจจัยความสำเร็จและสิ่งที่สะท้อนปัญหาอุปสรรคในการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คืออันแรกคือวัฒนธรรมองค์กรนะครับ คือเราบอกแล้วนะว่ามันเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ก็คือทุกคนในองค์กรมันต้องทำร่วมกันครับ มันเป็นวัฒนธรรมองค์กรหรือเปล่า บุคลากรล่ะ บุคลากรก็เป็นส่วนย่อยของของวัฒนธรรมองค์กรใช่ไหมครับ ให้ความร่วมมือไหมนะครับ มีการตอบแทนระบบความดีความชอบนะครับ ผู้บริหารเนี่ยคือ มีการ reward คนในองค์กรหรือเปล่านะครับ ในการที่เขาพยายาม เพิ่มความรู้ใส่ตัวแล้วก็แชร์ความรู้ให้กับผู้อื่นนะครับ แล้วก็ความด้านการเรียนรู้เองก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นปัจจัยความสำเร็จเนี่ยครับก็คือ ส่วนของ การด้านขององค์กรแห่งการเรียนรู้ทีนี้ถ้าองค์กรเราเป็นองค์กรในการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็ข้ามมาฟากนี้ครับก็คือเราใช้มันมาเป็นกลยุทธ์การสร้างนวัตกรรมในการศึกษาคือเราใช้ความรู้เคลื่อนในการสร้างนวัตกรรมนะครับกลยุทธ์ของมันก็คือว่าสิ่งที่ทำให้เกิดเนี่ยครับมันมีอยู่สามข้อนั่นเองครับอันแรกก็คือการจัดการความรู้ครับเมื่อกี้เนาะมันมีความรู้เกิดขึ้นมันก็มีการจัดการความรู้อันที่สองคือใช้มาตรฐานอ้างอิงอันที่สามก็คือมีการบริหารคุณภาพนะครับเรามาดูเรื่องการจัดการความรู้ก่อนนะครับการจัดการความรู้คือเราทุกคนต่างก็มีความรู้สะสมเอาไว้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ความรู้ที่สะสมเนี่ยมันก็มีระดับของมันเช่นมีตั้งแต่แบบเป็นข้อมูลเป็นสารสนเทศเป็นความรู้แล้วก็เป็นภูมิปัญญานะครับอันนี้เป็นระดับความรู้ ความรู้เนี่ยมันเก็บไว้ที่ไหนมันก็ตั้งแต่เยอะสุดเลยคือสัดส่วนเยอะที่สุดก็คือเก็บไว้ในสมองของเราเนี่ยครับรองลงมาก็ยังเป็น paper อยู่ครับเป็นเอกสารนะครับกระดาษต่อมาก็เริ่มเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วแล้วก็เก็บไว้ในฐานข้อมูลครับนี่เป็นแหล่งเก็บหลักการของกระบวนการอันแรกก็คือ สร้างและค้นหาจากภายในแสวงหาจากภายนอกนะครับ อพอเราเริ่มเริ่มเจอและเริ่มเจอความรู้และเราก็เอามาจัดรวมจัดเก็บอย่างเป็นระบบ เอามาแบ่งปันแลกเปลี่ยนเอามาประยุกต์ใช้ จริงถ้ามองเป็นองค์กรอาจจะไม่ชัดมองในตัวเราก็ได้ครับสร้างและค้นหาจากภายในแล้วก็ภายนอกเช่นเหมือนเราบางครั้งเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ความรู้เราก็ดึงมันออกมา บางอย่างเราไม่รู้เราต้องแสวงหาคือเราไปเรียนใช่ไหมครับไปเรียนจากภายนอก เรียนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเนี่ยครับผมมาทำเป็น mind map ก็คือจัดเก็บรวบรวมอย่างเป็นระบบนะครับเสร็จแล้วก็ผมกำลังทำอยู่คือแบ่งปันแลกเปลี่ยนนะครับคุณผู้ฟังฟังแล้วก็อาจจะต้องไปประยุกต์ใช้ผมเองเองก็ต้องไปประยุกต์ใช้เหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นเป็นหลักการกระบวนการของกลยุทธ์ที่ส่งเสริมให้เกิดการสร้างนวัตกรรมในสถานศึกษาประโยชน์ของมันล่ะครับเราทำไปเพื่ออะไรการสร้างนวัตกรรมแบบนี้มันทำให้คนในองค์กรแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่ เพิ่มคุณภาพการบริการของลูกค้านะครับ ก็คือประโยชน์ตกอยู่กับ กับผู้รับผู้เรียนลูกค้านะครับ ลดอัตราการลาออกของ บุคลากรในองค์กรก็ทุกคนทุกคนมีคุณค่าทุกคนมีความรู้ใช่ไหมครับก็มี value ขึ้นมานะครับลดเวลาการบริการและลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราใช้นวัตกรรมในการแก้ปัญหานะครับปรับปรุงประสิทธิภาพและเพิ่มผลผลิตมันก็สอดคล้องกันแหละครับนะครับ มาดูบทบาทของครูอันนี้เราเริ่มมองเข้ามาในตัวสถานศึกษานะครับบทบาทของครูในการใช้กลยุทธ์ที่ส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ก็คือว่า ครูเนี่ยต้องจัดการความรู้ในตัวเองเสร็จแล้วก็ต้องไปจัดการร่วมกับผู้อื่นในชั้นเรียนด้วยขยายขึ้น ก็จากชั้นเรียนก็เป็นองค์กร จากองค์กรก็เป็นชุมชนนะครับ อันนี้ครูมีบทบาทในทุกมิตินะครับ เทคนิคล่ะ เทคนิคการจัดการความรู้ อันแรกคือกำหนดครับ แสดง สร้าง แลกเปลี่ยน เก็บ นำไปใช้ ยังไงครับ มาดูนี้ มันก็คือตัวประกอบ องค์ประกอบ และตัวบ่งชี้นะครับ กำหนดก็คือเรากำหนดความรู้ กำหนดตัวบ่งชี้ครับ ผู้บริหารเนี่ยเข้ามามีส่วนมากเลยในตัวองค์กรนะครับ ก็คือผู้บริหารเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม สนับสนุนให้บุคลากรในองค์กรเนี่ยเพิ่มความรู้ อันนี้คือกำหนดเป็นเชิงนโยบายเลยครับ อันต่อมาคือการแสวงหาครับ เมื่อ เมื่อนโยบายมันเปิดและผู้บริหารมันเปิด ตัวบุคลา ตัวบุคลากรเองก็ต้องรับผิดชอบเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็สร้างการร่วมมือสร้างวัฒนธรรมองค์กรนี่แหละครับ เป็นการแสวงหานะครับ ต่อมาเริ่มสร้างความรู้ ผู้รับผิดชอบก็อาจจะเป็นตัว ตัวบุคลากรตัวผู้บริหาร มีนโยบายที่จัดกิจกรรมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้บริหารสนับสนุนใช่ไหมครับ อันนี้ก็เริ่มสร้างความรู้ เช่นเชิญ เชิญวิทยากรจากภายนอกมาให้ความรู้นะครับ สร้างบรรยากาศ ก็คือแลกเปลี่ยนก็คือสร้างบรรยากาศนะครับ ให้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับ เกิดทีมงาน เกิดเพื่อนร่วมงาน จัดเก็บและเราเริ่มมีความรู้หลากหลาย จัดเก็บก็คือผู้บริหารก็ต้องให้ความสำคัญเนาะ มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ต้องสร้างระบบขึ้นมา การนำไปใช้ก็คือประยุกต์นะครับ ความรู้เฉพาะเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ ก็อันนี้เป็นองค์ประกอบและตัวบ่งชี้นะครับ เราเราจบในหมวดของการจัดการความรู้ขยับมาครับ เป็นตัวที่สองในกลยุทธ์นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของกลยุทธ์ที่ทำให้เกิดนวัตกรรมในสถานศึกษา เราต้องการใช้เราต้องใช้มาตรฐานอ้างอิงครับ เช่นเราไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันของเรา เฮ้ย องค์กรนี้เขาทำอยู่ เราต้องทำให้ได้เท่าเขาหรือดีกว่าเขานะครับ หรือเปรียบเทียบกับหน่วยงานภายในในลักษณะเดียวกัน หรือหน่วยงาน อ่า หน่วยงานลักษณะเดียวกัน องค์กรไหนก็ได้นะครับ หรือหน่วยงานภายในนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบนะครับ เพื่อใช้เป็นมาตรฐาน หัวข้อต่อไปเนี่ยก็เป็นการบริหารและนะครับ ในกลยุทธ์เนี่ยก็คือปรับปรุงต่อเนื่อง ทำแล้วก็ต้องมีการพัฒนาต่อเนื่อง เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเวลาเทคโนโลยีทุกอย่างมันเปลี่ยนก็ต้องไม่หยุดนะครับ การปรับปรุงเนี่ยพนักงานบุคลากรก็ต้องมีส่วนร่วมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันบ้างดีกว่า เราจะสร้างนวัตกรรมโดยใช้ องค์กรแห่งการเรียนรู้เป็นตัวขับเคลื่อนได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกลยุทธ์ที่หนึ่งนี่ก็คือ เราจะเพิ่มความเร็วในการ ดำเนินงานหนังสือราชการในสถานศึกษากระบวนการก็คือเราสร้างและค้นหาภายใน ด้วยการดึงผู้เกี่ยวข้องเข้ามาหารือนะครับมาพูดคุยกันนะครับอันนี้สมมุติว่าตัวเราเป็นผู้บริหารเนาะเราสามารถสั่งการอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเราก็อ่ะดึงเชิญ ออกหนังสือประชุมเลย ดึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดำเนินการด้านเอกสารเนี่ยเข้ามาหารือนะครับอันนี้เป็นการแสวงหาภายใน ส่วนภายนอกเนี่ยเราก็อาจจะเชิญผู้เชี่ยวชาญหรือ จากโรงเรียนอื่นจากสถานศึกษาอื่นเข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับ จัดการประชุมแบ่งปันแลกเปลี่ยนนะครับก็คือเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องของการดึงผู้เกี่ยวข้องเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็ หาวิธีการว่าเอ้ยแต่ละคนเขาเจอปัญหาอะไรบ้างมีวิธีการยังไงค้นหาปัญหาเขาแก้ปัญหายังไงประสบการณ์ที่พบจากภายนอกเป็นยังไงนะครับจากนั้นเราก็มาหาข้อสรุปครับ หาข้อสรุปนะครับแล้วก็เราก็ไปทดลองประยุกต์ใช้นะครับ นะซึ่งในที่นี้ครับครูก็มีบทบาทเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าครูก็เป็น เป็นหนึ่งในผู้เกี่ยวข้องนะครับเขามีทักษะในการจัดการการส่งเอกสารอย่างไรนะครับเนี่ยวิธีการของแต่ละคนคนนี้ก็หมายถึงครูด้วยนะครับนะครับแล้วเวลาเขาไปพูดคุย พบเพื่อนครูท่านอื่นเขาได้รับประสบการณ์อย่างไรนะครับครูเองก็จะต้องแลกเปลี่ยนกับผู้เชี่ยวชาญในข้อนี้ด้วยนะครับซึ่งทางโรงเรียนได้จัดเข้ามาแชร์ vision หรือมาให้ความรู้อันนี้คือบทบาทของครู ส่วนองค์ประกอบนะครับก็คือ ผู้บริหารก็อาจจะส่งครูครับไปอบรมจากภายนอกหาความรู้เพิ่มเติมนะครับอาจจะมีการแชร์ vision การส่งต่อความรู้ก็คือ ให้ครูที่ไปอบรมเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังมาถ่ายทอดเนี่ยผู้บริหารต้องสนับสนุนเพราะว่าสิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากถ้าบุคลากรทำกันเองโดยที่ไม่ได้รับการสนับสนุนใช่ไหมครับ การสร้างแรงจูงใจเนี่ยครับก็คือสมมุติว่าครูคนที่เขาไปอบรมมาเขาตั้งใจฟังแล้วเก็บเกี่ยวความรู้มาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยหน่วยงานก็อาจจะให้รางวัลนะ reward ว่าเออครูคนนี้เขา ได้ความดีความชอบนะครับหรือแม้กระทั่ง เอ่อเราอาจจะผู้บริหารอาจจะให้ reward ในแง่ของการ ประเมินผล ลดระยะเวลา ในการดำเนินงานเอกสารได้จริงในหน่วยงานนั้นๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของกลยุทธ์นะครับมาตรฐานอ้างอิงก็อย่างที่ เราเรียนกันเมื่อกี้เนาะก็คือว่ามัน ใช้ได้หลายอย่างทาง กลยุทธ์นี้ก็เลือกใช้สองอย่างคือเปรียบเทียบระหว่างหน่วยงาน ในโรงเรียนมีหลายหน่วยงานแผนกนั้นแผนกนี้ใครเร็วกว่ากันเท่าไหร่หรือลดกว่าลดจากเดิมได้เท่าไหร่นะครับเปรียบเทียบระหว่างคู่แข่งโรงเรียนอื่นเขาเป็นยังไงนะครับมาตรฐานอ้างอิงกับการประเมินเนี่ยก็ สอดคล้องกันนะครับความเร็วในการอนุมัติความเร็วในการรับหนังสือก็คือความเร็วในการดำเนินงานด้านเอกสารนั่นเองเนาะ บริหารคุณภาพแน่นอนครับมันก็ต้องมีการถอดบทเรียนประเมินบ่อยๆสามข้อนะครับให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมสิ่งที่ได้เนี่ยครับก็เป็นนวัตกรรมในการลดเวลา โดยใช้ระบบออนไลน์นะครับเปิดให้เฉพาะผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้เห็นเอกสารแล้วก็อนุมัติออนไลน์อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับมาดูตัวอย่างที่สองนะครับกลยุทธ์เสริม ศักยภาพของผู้เรียนนะครับโดยใช้การจัดการความรู้นะครับองค์กรแห่งการเรียนรู้ในการสร้างนวัตกรรม เมื่อมีเป้าหมายว่าเราจะส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนนะครับปัญหาก็คือว่าผู้เรียนไม่เห็นศักยภาพของตัวเองจะทำยังไงครับ อย่างแรกเลยครับผู้บริหารก็ระดมความคิดครูในโรงเรียนครับ หารายการแข่งขันจากภายนอกหาเวทีให้เด็กได้แสดงออกอันนี้ก็ได้มาจากความคิดของคุณครูนะครับอันต่อมาก็คือดึงนักเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฟังความเห็นจากนักเรียนสำรวจกิจกรรมของนักเรียนที่อยากให้มีนะครับ แล้วก็วางแผนดำเนินงานแต่งตั้งคณะกรรมการอันนี้จะเห็นภาพมากขึ้นเนาะว่าในสถานศึกษามันจะมีโครงสร้างการบริหาร เราได้ความเห็นจากครูและจากฝั่งนักเรียนและ ผู้บริหารก็วางแผนดำเนินงานแต่งตั้งคณะกรรมการแต่งตั้งนักเรียนดำเนินกิจกรรมแต่งตั้งครูเป็นที่ปรึกษาอ่าอันนี้เป็นการจัดการความรู้พอเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับ มาถึงนวัตกรรมครับเป้าหมายของนวัตกรรมคือ โรงเรียนนี้เขาอยากจะมีเวทีแสดงความสามารถของนักเรียนในช่วงพักกลางวันและหลังแรงจูงใจก็มีนะครับก็คือฝั่งของครูเนี่ยมอบรางวัลครูผู้ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนนะครับมอบทุนเรียนฟรีนะครับสำหรับนักเรียนเนาะมอบทุนเรียนฟรีหนึ่งเทอมสำหรับนักเรียนที่ได้เกรด สี่จุดศูนย์ แล้วก็สร้างชื่อให้โรงเรียน มอบรางวัลให้นักเรียนที่เป็นตัวแทน การแข่งขันรายการต่างๆเกณฑ์การประเมินนะครับเทียบผลการแข่งขันในรายการระดับจังหวัดระดับประเทศกับโรงเรียนรอบข้างคู่แข่งนะครับ ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการสร้างนวัตกรรมส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนโดยใช้การจัดการความรู้ในองค์กรนะครับซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งขององค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับ